สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาไปทำ Time Trial ของสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนๆสัปดาห์นี้นะครับผม Time Trial ของเรานะครับผมก็จะอยู่บนเขาเลยนะครับมันก็ไม่ได้เขามากนะเพื่อนๆแบบไม่ได้ถึงกับเป็นเขามากนะครับแต่เป็นเหมือนแบบทาง ที่หลายๆคนนะครับผมชอบเอารถมา drift นะครับผมหรือว่ามาแข่งขันต่างๆนะครับผมเพราะว่าเป็นเขาที่ค่อนข้างจะมีทางโค้งเยอะนะครับแล้วก็เป็นเส้นที่วิ่งรอบภูเขานั่นเองนะเพื่อนๆก็เลยแบบ เส้นนี้ก็ได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับสาย GTA V Online นั่นเองนะเพื่อนๆ ก็ในสัปดาห์นี้อยู่ตรงนี้นะครับผมน่าจะวิ่งเมื่อกี้ลองกดดูแล้วนะครับน่าจะไปถึงประมาณโรงเรียนเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมรถที่ผมใช้วันนี้จะเป็นโชทาโร่ครับผมทำไมต้องใช้คันนี้นะเพื่อนๆอยากใช้เฉยๆเลยครับนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนชอบมอเตอร์ไซค์คันนี้มากๆนะครับผมเพราะว่ามันเรืองแสงนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นคันที่ค่อนข้างหนึบถนนนะครับแต่ข้อเสียคือจะยกล้อค่อนข้างจะลำบากนะครับต้องคอย เบารถนะครับผมเพื่อในการ ที่จะยกล้อเขานั่นเองแต่ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะเพื่อนๆผมมองว่าขับแบบไม่ยกน่าจะดีกว่านะเพื่อนๆนะแล้วก็ top speed คันนี้ก็ถือว่าทำได้ประมาณกลางๆครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เร็วนะครับผมเหมือนกับพวกซุปเปอร์คาร์แรงๆหรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผมและอีกหลายๆคันนะครับแต่ก็เป็นอีกมอเตอร์ไซค์หนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับผมมีการหนึบถนนอยู่เหมือนกันนั่นเองนะเพื่อนราคานะครับผมอยู่ที่ประมาณ2ล้านกว่าเลยครับถือว่าค่อนข้างราคาสูงเลยทีเดียวนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามากดติ๊กกันก่อนนะครับผมอย่างแรกนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะลองเล่นอันนี้นะครับผมเพื่อนๆต้องกดตัว E เข้าไปนะครับผมพอแล้วก็กดพับหน้าจอแบบนี้ก่อนนะครับแล้วกดติ๊กแบบนี้นะถ้าเพื่อนๆวิ่งไปเลยเนี่ยอาจจะลำบากนะอาจจะไม่เห็นเส้นในการวิ่งนะครับผมเพราะมันไม่มีขึ้นให้นั่นเองนะเพื่อนถ้าได้แบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆกดโทรศัพท์ขึ้นมาครับผมเลือกอันกลางนั้นเพื่อน enter ไปนะครับแล้วก็กดนี่ครับผม enter นะแล้วก็กด space bar เพื่อเป็นการยกเลิกครับผมแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะจับเวลาใหม่นะครับอยู่ตรงไหนก็ได้ครับเพื่อนๆแต่อันนี้นะบอกก่อนนะสำหรับมือใหม่นะครับผมมันห้ามรถพวกติด boost นะครับหรือรถในArena War ต่างๆนะครับผมห้ามเอามาใช้นั่นเองนะเพื่อนมันจะกดตัว E ไม่ได้นั่นเองนะเพื่อน โอเคผมระยะทาง 2.96 ไมล์นั่นเองนะเพื่อนไปครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะทันไหมนั่นเองนะเพื่อนโอเค let's go อันนี้ผมบอกก่อนนะผมยังไม่ได้วอร์มมือเลยนะเพื่อนอันนี้คือแบบ เปิดคอมปุ๊บแล้วก็ มาแบบ อัดคลิปตรงนี้เลยนั่นเองนะเพื่อนเพื่อลองของกันเลยทีเดียวนะครับยังไม่มีการวอร์มมือในการขับรถมาเลยนะเพื่อน โอ้โห วัดใจกันไปเลยนะเพื่อนนะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวค่อยกลับมาเริ่มใหม่ได้นะครับบางคนที่เล่นไม่ผ่านนะครับผมก็คือไม่ต้องไปรีบร้อนกับมันนะครับไม่ผ่านคือไม่ผ่านนะเพื่อนก็คือมันสามารถกลับมาเล่นใหม่ได้เรื่อยๆจนกว่าจะผ่านนะครับแต่ถ้าใครผ่านไปแล้วอยากอ๋อเลยทางนะแต่ถ้าใครอยากกลับมาเล่นใหม่ก็ได้นะเพื่อนแบบกลับมาเล่นต่อนะครับแต่ว่าตังค์ที่ได้ก็จะ หายไปนั่นเองนะเพื่อนก็คือจะได้น้อยลงนั่นเองนะครับคือมันยังได้อยู่นะแต่มันได้น้อยนั่นเองนะเพื่อนมันจะให้แค่รอบแรกที่เราผ่านนะครับผมแต่ถ้ารอบแรกเราเล่นไม่ผ่านก็มันจะให้มันก็ให้น้อยนะครับต้องเล่นได้ผ่านนะเท่านั้นนะเพื่อนๆก็คือเพื่อนๆผ่านแล้วคือมันนั่นคือเงินสูงสุดที่มันจะให้แล้วนะครับ เฮ้ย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  ไปไหนแล้วน่ะ โอ้โหวิ่งทะลุบ้านไปเลยครับผม แล้วจะทันเวลาไหมนี่ คืออันนี้ไม่ได้วอร์มมือจริงๆเลยมันคือมือแข็งมากนะครับ โอ้โห เลี้ยวไม่ไปครับแล้วบวกกับว่าคันนี้นะเพื่อนการ control รถของเขานะครับทำได้ดีก็จริงนะครับผมแต่ว่าเอ้ยเมื่อรถมันลอยออกจากตัวลอยจากถนนปุ๊บเนี่ยคือเรา control รถไม่ได้เลยนะครับผมเหมือน รถหลายๆคันแล้วกันนะครับ ถึงจะหนึบถนนแต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่นั่นเองนะเพื่อน แล้วบวกกับว่าดูผมขี่ดิโหถ้าผมไม่ขี่หัวแตกนะผมบอกเลยยังไงก็ทันนะครับ เนี่ยผมว่ายังไงก็ทันนะครับผมเพราะมอไซค์ในการทำ time travel เนี่ยคือ เอ้าโห โอ้นิดเดียวยังชนนะเพื่อนโอ้โหโอเคครับผมอันนี้ชัวร์ๆแล้วนะว่าเราไม่ทันนะครับ ผมมองว่าเดี๋ยวผมกลับไปเริ่มใหม่ดีกว่านะครับ เฮ้ยจริงๆก็ทันนะ เนี่ยผมเราก็ยกเลิกไปนั้นเพื่อนแล้วเราก็กลับไปที่เดิมนั่นเองนะเพื่อนเพื่อไปการไปเริ่มใหม่นะครับ โอ้จบเลยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเรากลับไปเริ่มใหม่กันหน่อย โอ้โหเพื่อนๆดูดิ รถนี่เลอะหมดเลยนะครับ <laughs> คือไม่วอร์มมือนะครับแล้วก็โอ้โหพูดหาอะไรเยอะแยะนะครับ ชนกันเลยทีเดียวนะครับผม ผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เราถึงจุดหมายกันเลยดีกว่าครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาที่ Time Travel แล้วนะครับผมแล้วก็ติ๊กใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้วิ่งลัดดีกว่านั้นเพื่อนเพราะตรงนั้นมันสามารถลัดได้เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าลัดแล้วมันจะดีขึ้นไหมนั้นเพื่อนโอ้โหรถนี่เลอะเทอะมากนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ นี่วิ่งลัดไปเลยนะเพื่อนเผื่อแบบมันจะ work กว่านะโอ้โห อุ้ยเสียวแวบเลยนะเมื่อกี้แม่งรั้วนะครับ ต้องพยายามระวังนะคันนี้อย่าไปหลบรถเยอะนะเพื่อนเพราะว่าการที่จะดึงรถกลับมาคือรถมันยาวด้วยนะส่วนหนึ่งถึงมันจะเหนือถนนนะครับแต่มันไม่ได้เลี้ยวแบบฟึบฟับฟึบฟับขนาดนั้นนะเพื่อน แล้วก็แนะนำว่าถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับผมมองว่าถ้าอยากให้เล่นง่ายกว่านี้นะ Time Travel ไปเอา Power Surge นะครับหรือว่า Shinobi น่าจะ work กว่านะเพื่อน เพราะว่าโอ้โหโชทาโร่นี่เกาะถนนจริงครับเพื่อนแต่ว่าก็ค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ย โอเคผมรอบนี้มาดูดีอยู่ครับผม โอ้โหรอบนี้ไม่พลาดนะครับรอบนี้ไม่พลาดนะครับโอ้โหเกือบแล้ว มัน control รถไม่ได้นะครับเวลารถกระดกหน่อยเดียวนี่คือเออเลยนะครับ โอเคผมเห็นไหมฮะเวลาน่าจะทันชิวๆเลยนะเพื่อนจริงๆไปเอาพวกซุปเปอร์คาร์มาวิ่งก็ได้นั่นเองนะเพื่อน โอ้โห นี่ครับผมเวลาเหลือๆเลยนั่นเองนะเพื่อน1นาที48วิครับได้เงินทั้งหมด102,000นั่นเองนะเพื่อนแต่อันนี้ผมจะบอกมือใหม่ก่อนนะครับได้มาได้เฉพาะรอบแรกนั่นเองนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆแบบอยากวิ่งอีกมันก็วิ่งได้นะเพื่อนแบบทำเวลาเรื่อยๆนะครับแต่การได้ มันจะได้เงินที่น้อยลงมานั่นเองนะเพื่อนอาจจะอยู่ประมาณหลักพันเลยนั่นเองนะเพื่อน แต่ถ้าใครไม่ผ่านสักทีนะครับถ้าใครวิ่งกลับเข้ามาแล้วเวลาไม่ทันก็จะได้ประมาณหลักพันเช่นกันนะครับแต่ว่าไอ้แสนเนี่ยมันจะให้กันเฉพาะครั้งแรกที่คุณเข้าเส้นชัยมาได้ตามทันเวลานั่นเองนะเพื่อนโอ้โหดูครับเป็นครั้งแรกนะครับ time travel สภาพรถครับคืออันนี้ไม่มีการวอร์มมือเลยนะเพื่อนโอ้โห เละมากนะครับผม โอเคผมก็วันนี้ก็คงจะมีเท่านี้สำหรับการทำ time travel นะครับใครที่ชื่นชอบมันเป็น job เล็กๆนั่นเองนะเพื่อนก็อย่าลืมไปลองเล่นกันนะเพื่อนถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนอยากให้ทำอะไรอีกก็สามารถเม้นบอกไว้ได้นะครับอันนี้ก็บางคนอยากให้ผมกลับมาทำ time travel ก็กลับมาทำให้แล้วนั่นเองนะเพื่อนโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม